ฝึกแดก ฝึกแดกเลย ฝึกแดกฝึกแดกลองฝึกแดกดู เพื่อนเพื่อนว่าเขาบ่หูทางด้วยนะ ฝึกแดกแดกออกแดกดู ฮะ แดกแดกทางตรงอ่ะทางตรงอ่ะเออเออเออ ทางตรงทางตรง สัตว์ทางตรงกับเพื่อนดูพี่น้อย พี่น้อยสัตว์ทางตรงกับเพื่อนดู เออ ดีดครับดีดดีดดีดก็สามารถเลย ดีดดีด ขึ้นได้ไม่ได้ ขึ้นได้ขึ้นนี่เด้อ ขึ้นนี่เลย ขึ้นเลยขึ้นเลย ม้วนขึ้นนี่ขึ้นนี่ เอาละครับพี่น้อยพี่น้อยจัดละจัด เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่น้อยเอาเลย เอาเลยนี่แหละ เออ อ่อนเลย เอาเลยทุกคน เอา โอ้โหดีดจริงเลยวันนี้ดีดจริงโอ้แน่นอนว่ะ ดีดจริงว่ะ ลงมาลงมา เออยกล้อช่วยเออแน่นอน ลุงพล ยกล้อออกมาเลย เอาพี่น้อยลงมา ลงมาเลยลงมาเลย โมมีดักโล่ง โล่งโล่ง นะครับ ชัน จูงทำไม ก้อนหินบูมี จะจูงทำไมล่ะ เฮ้ย เออ ลุงพลดูลุงพลดิ ดูลุงฝนดูลุงฝน โอ้ ว้าพี่น้อยพี่น้อยเป็นไงเป็นไง เป็นไงวันนี้ลุงฝนดีดครับลุงฝนดีด ขึ้นเลย
ของแกมืออาชีพไม่ผิววนวันนี้วันของแกเนาะ
เออมือดีมือดีมือของลุงฝนยังวะลุงฝนสุดยอดเลยมือดี ลุงฝนสุดยอดอ่ะ
มือของแกเว้ย
เอาลุงฝน มือนี้มือนี้เป็นมือของลุงฝนยังวะ
สุดว่ะ อันนี้ใจแป้วอ่ะ
ขึ้นได้ทุกอันเลยอ่ะ เอาลุงพลไปขึ้นหนุนไปเจ้า ขึ้นทุน
โอ้อันนั้นถ้าขึ้นบนสูงเจ็บหนัก
ขึ้นได้ไหมคนตรงนี้กลับมา เอาเลยเอาพี่น้อยจัดไป พี่น้อยจัดโชว์ อ่ะ
เอาก้อนดินออกนะ
เอาออกให้ยัง เออ เอาออกเลยไปอย่าออก อืม โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปเอาไม่กล้าไม่กล้า มันบ่ง่ายหรอก คือได้ขนาดไปเฮ็ดเลียน ไปเฮ็ดอีหยังสั่น ทำลาย ทำลายรถหรือทำลายอะไร โอ้ ได้เว้ยบ่ได้แรงเลยเนาะ เขาตำขึ้นอยู่พุ่นหิงสั้นกูนี่ตัว อยู่ปลาลาบอ่ะ เอาก่อนกลับบ้านเนาะ เอาบ่มีคนยุกันยุหมู่กันเองอีกแล้ว เอาดึงก็ออกบ่ไหว บ่กำคาดไม่ดึงมาหรือ ปั่นเลยปั่นเลย เออปั่นเยอะเลย ปั่นละ ถอยมา แล้วครับพี่น้อยโชว์ครับพี่น้อยวันนี้พี่น้อยพี่น้อยกับลุงพลบ่ยอมมาละพี่น้อยกับลุงพลบ่ยอมมาละเมื่อนี้ เอา ไปขึ้นก่อน อ๋อไปขึ้นอย่างพูด ขึ้นนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงพลลงมาก่อน แค่น่ะ เอาเลย เอาแล้วครับเอาแล้วเอา เริ่มเนี่ย เจ้าไปค่อยโพด เจ้าไปค่อยโพดอันหัวโชว์ดูหัวโชว์โชว์อันหัวโชว์โชว์พี่หน่อยเด้อ หัวโชว์พี่หน่อยเด้อ โชว์พี่หน่อยดู เอาแล้วครับ เอา ลงมาใหม่ดีกว่ามั้ง
มาตรงๆเด้ออย่าไปด้านข้าง
เอา เอาครับลุงพลโชว์พี่หน่อยละเอาเอ้ยเอ้ยว่ะ ไม่ได้ลุงพลไปค่อยโพด เอาเอาเอาแบบแบบไหน ดึงหน้าลงมาก่อนลุงพล ลุงพลดึงหน้าลงมา ดึงหน้านะลงมาลุงพลดึงหน้ามันดึงหน้ามัน ดึงหน้ามันหักลงมาเลย สติกเกอร์ถลอกหมดละเหลียงก้อยข่อยมั้งนี่ <laughs> เหลียงก้อยข่อยถลอกแล้วเหลียงก้อยข่อยอ่ะ มันร้อยแบบไหนพี่หน่อย
ลอย หน้ารถเนาะมันลอยอย่างนี้
มันแม่นหรือ
ถ้าถ้ามันเป็น ลงลอยลงมาเนี่ยมันก็เป็นไรตามก้อนดินน่ะ พักไอ้ตรงรถไถไถ ลอยเอาลอยก่อนแรงรถมันตก
ได้ไหม ได้ไหม
ได้อยู่แต่ว่านะ
ไม่ไม่พ้นดึงหน้าลงมา ไม่ตั้งพวกคืนดอกมันตั้งสวนไอ้นั่นน่ะดึงลงมาเลยดึงหน้าลงมาเลย เหลียงก้อยเหลียงก้อยไม่เหลืออะไรแล้ววันนี้ เหลียงก้อยเหลือในชื่อแล้วเหลียงก้อย เหลียงก้อยอะ เหลียงก้อย เหลียงก้อย ลุงพลเอาลองไหม
เสียจะเสียจังหวะไอ้ช่วงแรกอ่ะ
พี่น้อยมาไหม
กลาง
เหลียงก้อยเหลียงก้อยถลอกไหมเหลียงก้อย เออได้แน่ที่นี่
แน่แน่เฮ็ดมาเลย
ไม่เอาอะไอ้ลุงพลเถื่อนก่อน ลุงพลเอา ไปสัน ไป เออได้คลิปแล้วพอแล้ว ขึ้นช่องไส้ก็ได้เนี่ย
เพราะถ้ามันบ่เป็น พุ่งนะ ถ้ามันบ่เป็นคักตรงแรกอ่ะมันพุ่งขึ้นได้ทางชัน
ว่า ต้นหนามมันหลายไปเนาะ
เราพุ่งขึ้นมาหน้าเราลอยอยู่
ไปหิวเบียร์แล้วไป ไปไป ไปกลับแล้ว ได้ได้คลิปแล้วไปยกละ ยกละยกละ ยกละ เหลียงกล้วยตลอดหรอเหลียงกล้วย กล้วยครับ เหลียงกล้วยลองสติ๊กเกอร์ไหมอ่ะ โอ้ เอาเลยขึ้นพุ่นเลย ลงบน ลงบน ขึ้นพุ่นเลย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาเรื่องอ่ะ
แล้ววัด
หาเรื่องอ่ะหาเรื่องหาเรื่อง
ขึ้นบนสุดเนี่ยเป็นเลี่ยงเลยเนี่ย
สุดถ้าถ้าขึ้นค่อยอ่ะเนาะ
จานแบ่งสั้นไปทีนึงอ่ะพวกเอาอีกเลยอ่ะ
เออที่มาพร้อมกับเขาละ
เออลองปีอ่ะ
เพื่อนนิลมอ่ะ
ตรงตรงไอ้สุดทัศยะเยอะไปไหนเยอะแรงอันนี้
อันนี้ก็ได้ก็ผมขึ้นไปเลยดิ
รถมันเบา
เอาเลยผู้นาย เนี่ยได้ ได้มันก็เป็นแบบนั้นล่ะ
ไปสเก็ตเรานี่แหละ
ไปทางไหน เบาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าหายท้องอ่ะ เอาไม่ใช่อะไรนะ พี่น้อยพี่น้อยแก้วหงายท้องอ่ะพี่น้อยอ่ะ ไป ครับ